เอาไปเถอะ
มึงก็สิฟ้าวคักแน่แท
เอาฟ้าวหัวหน้าสีดา
้ ฟ้าวไปสอบไม่หยังผู้ใด
หัวหน้าสีดา
พ่อมึงซื้อบอยติมึงคือสิย้านคักแน่แต่แจ๊กกี้
เอา เอาเจ้าพยานเลยติ
กูสิย้านอีหยังพ่อกูสิซื้อบอยเด้
ติ
ยังมาจากพ่อกันซื้อได้บอยซื้อนั่น
ติ
มาจากสิบบอยพุ่น
อ๋อมันเราโทรมามันคือจ้าจ้าจ้าอยู่
อันนั้นมันอยู่ในจอเนาะเว้าเขาธรรมดาเนาะ
<laughs>
พี่โยกไปบอกมาเด้อเขาสิได้ฮู้ด่ากูอีกเด้ไอ้แจ๊กกี้
มาไปเขาแต่งหน้าแล้วแล้วนี่
เอ้ามึงอัดคลิปติ
เออ
อันบ้านละเมอเว้าเลยจ้าลูกเอาไปเอาไปแล้วสิบ่ทันแจ๊ก
<laughs>
ลูกลูกเมียหัวอยู่นี่
เจ้าแม่ลูก
กูยังฟ้าวอยู่นี่เพราะเขาโทรมาเร่งเราดิ
คอยแล้วแล้ว
เวลาบ่เป็นเวลาเลยมึงอีแจ๊ก
อืม
ไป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 ลุกลุกลุก
ไปแล้วแล้วแม่พี่น้องยังแต่มีซีหัวหน้าเอ้ยคันแม่นด่าก็ด่ายายซีเด้อจ้าเพราะว่าบ่ติ่งคิงบ่อยากหยังคันได้เว้าได้ฝอยแล้วนั่น
เนาะยังงง
บ่ลุกไปไสเลยเว้าพื้นคนนั่น
เว้าพื้นคน เว้าพื้นคนนี่เจ็บบ่ได้พากูเว้า
เนาะ บ่
นั่น
<laughs>
เจ๊ใหญ่มากเว้าพื้นคน
ข่อยคักเนาะ
อิหยังก่อ เจใหญ่มา
เจ๊ใหญ่มากเว้าพื้นคนสามเดือนเอาเบิด
อีโยนไม่ข่อยคักเนาะข่อยกับผ้าเว้าหน่อยๆนึง
เออ
เจ้าหันต่อเรื่องว่ามันมันยาวมันก็ยาวตัว
เอ้า ข่อยนี่จะเห็นนักร้องกันไปถ่าหมู่สิริพรอำไพพงษ์
เออ
เออ
ตี
ขึ้นหาทุ่มแล้วไปเลยหกโมงหาโมงแรงหาโมงกว่าแล้วไปเลยหอดหลังงานแล้ว
สาธิตท่องจันทร์ก็คือกัน
เออนะเห็นว่ากันในผม
เออ
ไป
เพื่อนก็
ไปหอดเลยไปตำหูไปหน่อยกินตำหูเสียถ่าย
เออ
มามามากัน
สาธิตท่องจันทร์กับแนวเดียวกัน
อืม
ลำจีทุ่มผลไปแห่งตาหาม่วงผลอีน้องกูหอดงานเหรอเดบัดนี้ว่าสาว่าสาธิตอันไปเร็ว
อืม
ฉันเออเอออันลุงรอดเพชรต้องใช่
อืม
เมื่อนั้นไปล่ำใส่ว่าอันอ้ายมาทาตั้งแต่นั้นบ่ายสองพุ่นน่ะนางฮอนอยู่ในรถบ่มีหม่องอยู่ฮอนฮอนฮอนโอ้กูขอร้องก่อนเด้อล่ะพะนะ
<laughs> เจ้าก็ไปถ่ายอยู่นี่แหละแม่เจ้าก็ไปถ่ายอยู่หางานกัน
ฮะ
ถ่าย
เออ
อยู่นี่
อยู่
กระทาอยู่เพราะว่า
บ่ได้ไปบ่ได้ไปรถบ่นั่น
ด้วยความที่ตุข่อยถือฝึกมาว่า ไปรอเพิ่นดีกว่าให้เพิ่นรอ
มืออาชีพเนาะ
แม่น
เอออันนี้คือเพิ่นเพิ่นสอน
หัวหน้าคือกันสิริชัยปานนี้แต่งหน้าแล้วแล้วเชื่อบ่
ใช่เฮาเพิ่นสิสอนเฮาตลอดว่า อยากให้เจ้าภาพรอ เราต้องไปรอเจ้าภาพ
คือจังบอกเสกูเทบัดนี้
รู้สึกผิดไป
คือจังบอกเสกูเทบัดคือจังกูรู้สึกผิดแห้งแท้